เข้าแถวผอเคยเข้าบางฝ่าไว้
โอ้ ว่าแล้วครูถึงหนีกัน
ตาว่างเต็มเลยครูย้ายหนีหมด
รถตู้นั่น
โอ้ย
ดูรถตู้
ชน
รถตู้หนีด้วย
โอ้หนีหนี หนี
ชนอะไรอ่ะ
โอ้ก็ชนตูดตอนนั้นเข้าไปในปั๊มหนีเลยเนาะ รถตู้หนีเลยเนาะ หนีเลยอ่ะโอ้ชนมันนั่นน่ะเนาะ
ชนเขาแล้วหนีน่าเกลียดมาก
หนี หนี ดูนะหนีโอ้เหยียบหนีอ่ะไม่รู้ว่าเป็นรถโดยสารป่ะ
ไม่น่าจะใช่รถส่งพนักงานแน่ครับ
ไม่ใช่ หนีลิฟต์เลยโอ้ไอ้นั่นพังเยอะแล้วนะรู้ไหมน่ะ
เละเลยครับคนด้วยนะ
โอ้ หนีหนีหนี
ไฟแดงเจ้านายขอตามจดทะเบียนได้ไหมอ่ะ
เออ
ถ่ายเลยถ่าย
ติดไฟแดง หนีหนีโอ้เปิดไฟเลี้ยวหนีสุริยาหรือตรงหรือตรง
ไฟเขียวพอดี
โอ้เขียวดีเขียว ดูมันฉลับหนีไม่เหรอนะ หนีองซ้ายไม่เหรอ
โอ้มันขับรถได้ชั่วมาก
ชั่วโอ้โห
ก็ผมเห็นมันขับรถแวบไปแวบมาจะบ้าแล้ว
ก็มันแวบไปแวบมาเลย
แวบไม่พ้นเขา
หนีออกซ้ายใช่ไหมเนี่ย
ออกซ้าย
มันหนีออกซ้ายมันหนีออกซ้ายไปแล้ว โอ้โห ชั่วเนาะนู่นอ่ะเปิดไฟเลี้ยวไปนู่นอ่ะสุริยาเห็นปะ หนีแหลกเลยเนาะเพราะมันไม่เข้าเมืองไงรู้ป่ะ ถ้าเข้าเมืองมันกลัวตำรวจดักกันหนี มันก็บุกปะเนี่ย
มันเยอะเลยครับมันมากระแทกเขาแรงนะนะ
โอ้โอ้โหไอ้นั่นข้ามไฟแลบเลยเนาะ
ขับรถชั่วมาก
ไอ้นั่นไอ้นั่นเข้าไปในปั๊มเลยดีไม่ชนเสาไฟเนาะ
มันชนหมดเลยเจ้านายเมื่อกี้เนี่ยขึ้นเกาะกลางไปดีไม่ดีข้ามไปฝั่งเลย
มันผิดนะน่ะรู้ป่ะ
ผิดสิครับ
เขาวิ่งอยู่เลนขวาใช่ไหม มันสายไปชนเขา
กล้องผมมาจับได้เลย
โอ้โหแม่งชั่วเนาะ ใครเจอแบบนี้เป็นไงสุริยา ไอ้เหี้ยแม่งชั่วหลบไปไหนแล้ววะ หนีเข้าไปในนี้แล้วนี่
นู่นนะ
เนาะ
นู่นเจ้านาย
มันต้องไปดูแผลมัน ขับวนไปดูไหม
จริงๆผมไม่อยากช่วยคันกระบะนะ เอาไหมอะเราก็
อืม เข้าไปดูที่นี่มันจอดนั่นน่ะเข้าหลบเข้าไปเนี่ย เหี้ย
คนมันขับรถเกินไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้าไปเจอกับญาติเราเป็นไงอย่างงี้เป็นไง ญาติพี่น้องเราอะ
ถ้าถ้าเจ้านายโอผมก็โอครับ
มันมัน เข้าไปดูดิ แล้วจดทะเบียนมันไม่รู้หรอกเนาะ แล้วเดี๋ยวแม่งไปแจ้งเดี๋ยวผมเดี๋ยวโทรบอกสารวัตรจราจร ลพบุรีรู้ป่ะ เดี๋ยวผมโทรบอกมันไงรู้ป่ะ
ครับ
ผมมีเบอร์อยู่ เดี๋ยวบอกสารวัตรจราจร บอกไอ้รถคันนี้ชนเขา หน้าปั๊มเจ็ต